วันนี้พามีนามาซื้อรถไฟฟ้าให้คุณตานะคะ นี่ค่ะ เราก็ดูรุ่นนี้นะคะ เราก็ดูหลายรุ่นนะคะว่าเราจะใช้รุ่นไหนนะคะ ก็คือสามารถส่งได้ถึงบ้านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มีคลิปอะไรมาให้รับชม ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคลิปอะไรให้ทุกคนชมกันนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะพาชมนะคะ ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ มีทั้งจักรยานยนต์ไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้านะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ สามล้อไฟฟ้านี่มีทั้งแบบเป็นกระบะเก็บของด้านท้ายก็ได้นะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทัวร์ค่ะ มีแบบมีหลังคาด้วยนะคะ กันแดดร้อนนะคะ เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากค่ะ ก็จะมีที่แบบทำหลังคาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่เอาหลังคาก็ได้นะคะ สามารถต่อเติมให้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังจะทดลองขับดูนะคะว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะลองขับดูยังไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์แบบสามล้อไฟฟ้าเลยค่ะ ยังไม่เคยขับเลยนะคะ แต่เราก็จะมันก็จะมีตรงเบรกมือนะคะ เบรกมือแล้วก็มีเบรกเท้านะคะ มันก็จะมีเกียร์1 2 3นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขับนะคะ
ไป
เกียร์1เพราะว่าเรายังไม่ค่อยคุ้นชินนะคะเราก็ต้อง
มี เอ้ยเปิดกุญแจก่อน
ค่อยๆขับไปนะคะ
ถูกแล้ว
เขาก็จะมีกุญแจให้นะคะ ซึ่งเป็นกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะคะ ก็คือสามารถจะเสียบก็ได้ หรือว่าจะกดเปิดรถโดยอัตโนมัติก็ได้นะคะ ไม่ต้อง มันก็จะสตาร์ทให้เลยนะคะ ก็จะมีคอยพนักงานคอยสอนนะคะ ว่าวิธีการเปิดปิดยังไงนะคะ ก็
เลี้ยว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 อย่าเร็ว
นี่ค่ะ มีนาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอย
ไม่เลี้ยวขวาก็แค่หันหน้าไม่ต้องปรับเกียร์
กำกับเลยนะคะเนี่ย ว่าแม่ควรจะขับยังไงนะคะ
ถ้าเลี้ยวอ่ะ อย่าเบรกก่อนอย่าเบรก อ่ะ โอเคค่อยๆค่อยๆ
ไปซื้อให้คนนู้นไปให้คนแก่
เอาไปอย่ากินเลนเร็วๆรถมาระวังด้วย นั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปเรื่องอีก โอเค ถอยหลัง
พื้นมันเยอะเอาขาลงไม่ได้เลยนะขาหักนะมีนาจะบอกให้
ก็ห้ามเอาขาลงไงเดี๋ยวบอกอีพ่อ
เวลาขึ้นเนินห้ามเอาขาลงนะคะ เพราะว่ามันจะบังคับยากนะคะ จะ พนักงานเขาบอกมานะคะ เราก็นี่ค่ะ เราก็เบิ้ลขึ้นเลยนะคะ ถ้ามันที่สูงนะคะ
ขึ้นเลย มันไม่ต้องเอาขาลง
นี่ค่ะ เราก็ขับขึ้นแล้วนะคะ
พอหยุด
มันก็ขับดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ชินค่ะ แล้วก็ตอนที่เราไปฝึก test ขับ test drive เมื่อกี้นะคะ มันมีรถสวนมาเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยจะแบบ test แป๊บเดียวนะคะ อันนี้เรากำลังเลือกอยู่ว่าเราจะเอาสีเขียวหรือสีฟ้านะคะ คุณตาก็จะได้ใช้รถคันใหม่นะคะ ไม่ต้องเดินมากนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้ขาเยอะนะคะ คนแก่ไปไหนมาไหนใช้รถไฟฟ้าก็สะดวกนะคะ สรุปแล้วว่านะคะ วันนี้ที่เราทดลองใช้ดูเราก็เลือกสีเขียว น้ำทะเลนี่นะคะ แล้วเราก็จะสั่งส่งไปอุดรธานีนะคะ ส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ถึงที่นะคะ